สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในช่วงแรงท้ายซีซั่นของโหมด สี่ วี สี่ นะ เหลือแค่ สอง ชั่วโมงนะครับ ก็จะถึงซีซั่นที่ ยี่สิบแปด กันแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนเนี่ยมาตะลุยในโลกแรงค์ Elite Master หนึ่งร้อยสามสิบ กว่าดาวนะครับ มาดูซิว่ามันจะโหดแค่ไหน จะตึงแค่ไหน และเกมจะมันแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับผม แล้ววันนี้เนี่ยเราก็มากับพี่เจเหมือนเดิมนะครับรองหัวแคนสุดหล่อของแคนเมอร์ของเรานะครับผมวันนี้ก็มี stream นะใครที่เข้ามาก็อย่าลืมมาดู stream ผมนะ เวลาประมาณหนึ่งทุ่มนิดๆนะครับผมทุกคนฝากกันด้วยนะครับเพื่อนๆบางคนสงสัยว่าทำไมชื่อตัวละครไม่ใช่ชื่อเมอร์นะครับวันนี้เพราะว่าผมเล่นตัวลูกค้านะครับในร้านนะก็เลยแบบปล้นมาเล่นนิดนึงนะเห็นในดีสวยนะครับขอหยิบมาทำคลิปหน่อยละกันครับเพื่อนๆ เอาเลยครับผมเกมแรกครับผมวันนี้ รู้สึกว่าจะตึงน่าดูนะ ซื้อเป็นปืนพกละกันครับผม โอ้ทีมเราฝั่งนู้นมาเป็นแคนว่ะ ทีมเรามีตัวตึงอยู่นะ เท่าที่ดูแรงร้อยสามสิบดาวเนี่ยเหมือนแบบแรงห้าสิบหกสิบดาวสมัยก่อนเลยไปทุกคน มา ขอวิ่งไปก่อนแล้วกันครับ ต้องบอกว่าช่วงนี้คนเล่นสี่สี่เยอะมากครับ พึบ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 แล้วเพื่อนวิ่งไปเปิดเลยครับคนหนึ่งฮะ เบอร์หนึ่งไว้ไง สงสัยต้องซ้อนว่ะ กูยิงได้นิดเดียวเองครับ อุ้ยโหดมาก มาแล้วเพื่อนยังไง อุ้ยสะบัดหัวผมแตกเลยว่ะเวอร์อยู่นะ โอเคครับเพื่อนยิงน็อกดาวน์ไปได้หนึ่งครับ มาอีกแล้วหนึ่งครับตรงนี้ โอ้โหเรียบร้อยโดนปาดไปสอง พี่เจของเราโหล่วงหมดตี้ครับผมทีมผมไม่ไหวว่ะขอวิ่งไปก่อนละกันจังหวะนี้เข้าโซนกลางครับผม ยึดก่อนได้โปรด โดนนำไปก่อนแล้วนะศูนย์หนึ่ง โอ้โหแล้วขึ้นกลางมาอย่างเยอะครับผม เยอะนะเนี่ยทำไปเล่นไปนะครับ อยู่ตรง airdrop เปิดไปเลยเอาดี เอาดี ถึกจังวะ มาให้เพื่อนก่อนครับว่ามันอยู่ตรงนี้ฮะสองตัว เฮ้ยเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวเพื่อนตรงนี้ชุบได้ครับชุบได้เอามันไปแล้ว สวย โอ้โหและหนุ่มหล่อโคตรแบกครับแบกจัดตอนนี้หนุ่มหล่อ โหมดสี่สี่ผมไม่ค่อยเซียนเลยนะ แต่ก็จะพยายามแบบเล่นให้กับทุกคนนะครับ เดี๋ยวรีซีซั่นมาจะมาสอนเล่นนะครับ อยู่โซนนู้นสองว่ะ ขอวิ่งก่อนนะครับ คาสิยาพุ่งไปเลยครับ พุ่งก่อนได้ปูดครับแล้วจังหวะนี้เพื่อนเปิดดอกดาวไปได้หนึ่งครับ เดี๋ยวลอยให้เพื่อนเอ้า ไปไหนหมดแล้ววะ อ๋อนี่ไง โอ้โห เขารู้จังหวะแบบว่ารีแม็กรีเหลี่ยมอ่ะทุกคน ถือว่าใช้ได้ครับผม มาให้พี่เจก่อนแล้วกัน โอ้โห เรียบร้อยครับ โดนเก็บไปสองครับจังหวะนี้ มา หนึ่งสอง เหมือนจะมาหรือเปล่าครับ เขายิงขู่ด้วยนะ โอ้โห แล้วมีขู่ด้วยว่ะ แบบนี้ต้องนั่งก่อนครับ นั่งเพื่อปิดจุดนะ ดาวหนึ่งครับ รอจังหวะเขาชุบเพื่อน โอเค แตกสอง เล่นดักกับเราก่อนนะ เราก็ต้องแบบว่าดักคืนสักหน่อยนะครับ ถ้าเราไม่ดักเลยไม่ได้ไงทุกคน เฮ้ย ฝั่งนู้นครับผม ด้านล่าง
Double kill.
สวย สกอร์ตีตื้นมาแบบสองสองเลยครับเพื่อนๆ รู้สึกถึงความตึงมือเลยฮะ เขาวิ่งไปแล้วครับฝั่งซ้ายมือหนึ่งตัว อุ้ยแล้วเพื่อนโดนเปิดครับ พี่เจของเรา โอ้โหเรียบร้อยครับ ตัวตึง
First blood.
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ฝั่งนู้นมีหรือเปล่าผมไม่ได้เช็คด้วยประเด็น ต้องรอจังหวะเขาวิ่งว่ะทุกคน อันนี้เราเสียไปหนึ่งแล้วครับ เสียตำแหน่งแบบว่าตำแหน่งโซนละ ตำแหน่งโซนคือไม่มี อู้แต่เจ็บมาก ยิงตัวนั้นไม่ได้มาส้ม ต้องซ้อนครับ ต้องซ้อน เกือบตาย เปิดน้องดาวไปได้หนึ่งแล้วนะ อันนี้เราต้องเล่นโซนระยะไกลไว้นะครับผม ถ้าไม่มีใครคุมบนน่ะ เพราะว่าฝั่งบนมันจะวิ่งนะ เราต้องเล่นเรียบร้อย เขาอาจจะมาเติมนะ อันนี้ต้องรีบไปดึงเพื่อนวะ โอ้โห ไม่ทัน โดนปาดวะ สงสัยอูเมอร์สิงสถิตในแรงใหญ่เยอะเกินไปละ ต้องกลับมาสี่สี่ละ ดักไว้ครับ มาแล้วครับ หนึ่งตัว ระเบิดเซตไปก่อนครับ ย่อยๆครับ
First blood. Double kill.
ด้านบน ยื้อไว้ก่อนนะเพื่อน ยื้อไว้ก่อนนะเพื่อน มันต้องมีคนขึ้นครับ
Double kill.
สวย สามสามแล้วครับ โอเคซื้อที่อัพเกาะมาเยอะจริงๆ sniper ก็เล่นดีนะแต่ผมเล่นไม่เป็นนะติดตรงนี้แหละ มันดีแต่อูเมอร์เล่นไม่เป็นฮะ ขอขึ้นม่านเขียวโซนไว้ก่อนนะ ถ้าโซนม่านเขียวได้สบาย โอเค รอยิงจังหวะแบบว่าเขาเดินมาแบบฟรีๆครับผม อาจจะมีเสียงแมวร้องด้วยนะทุกคนตอนเนี้ย มีเสียงแมวร้องอู้แมวด้วย อุ้ยหายหมดว่ะเจอบ้านไม้หนึ่งตัวครับ วิมันเล็งผม ไม่ได้นะ นี่ไงมีตัวไม่แอบยิงเอ้า มีโอกาสที่เขาจะได้เกิดครับผมเพราะว่าตรงนั้นผมค้ำไม่ได้ แล้วเหมือนเขาจะชุบกันไม่ทันวะ เปิดโดนไว้ก่อนครับ สามสามเท่ากันนะพยายามจะเสียคนนะครับแต่เราต้องดันหน้าเข้าไปนะ ห้ามปล่อยจุดโซนเด็ดขาดนะครับเจอแล้วครับผมตรงเพื่อนตายสองตัวฮะ ตรงบ้านเขียว วิ่งมาแล้ว อุ้ย กระโดดดองเลยมันนี่ไหม ได้ละ ระเบิดครับเซตให้เพื่อนครับ
Double kill.
อู้จะตาย เอาดี ถึกไปไหนวะ skill อะไรอ่ะ อี พี หรอ
Double kill.
โอ้โหเมื่อกี้ผมจะเก็บไปสองตัวแล้วไม่ตายครับ เหลือพี่เจคนเดียวจังหวะนี้ว่ายังไง อุ้ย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 เรียบร้อยครับผม โดนเปิดไปล่วงเลย โอ้โหเปิดเกมแรกมาก็ตึงแล้วว่ะทุกคน แต่ดาวเราไม่ลดนะ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับใครชอบก็อย่าลืมพากันกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับ Umer Channel ด้วยนะครับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปในรอบเดือนที่สิบสองนะครับหรือว่าเดือนธันวานั่นเองนะซึ่งผมโดนปลดแบนจาก YouTube เลยนะครับก็ได้ลงคลิปปกตินะทุกคนนะคลิปต้นเดือนที่ผมลงไปเดือนก่อนหน้านี้นะครับก็คือโดนแบนนะครับลงปุ๊บโดนแบนปั๊บเลยนะครับผมไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะผมก็จะพยายามพูดให้มันเพราะที่สุดแล้วก็ไม่ปักลิงก์อะไรแล้วนะครับผมตอนนี้คือระแวงไปหมดเลยครับผมปักปุ๊บโดนปั๊บพูดอะไรปุ๊บโดนปั๊บเหมือนกันครับผมติดแดงติดเหลืองโอ้โหถ้าผมลงคลิปอีกถ้าโดนแบนก็คือมันจะปิวนะครับก็เลยไม่ได้ลงนะครับผมทุกคนครับถือว่าเป็นคลิปแรกที่เรามาบอกข่าวสารรายการว่าอูเมอร์เนี่ยกลับมาทำคลิปแล้วนะครับผมฝากการกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับอูเมอร์ Channel ด้วยครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมบ๊ายบาย